รอบนี้เป็นธีมการฆาตกรรม เราไปเจอศพคนคนนี้ เจอศพฮิโซกะ <laughs> แล้วตอนที่เราไปเจอศพอ่ะ เราเจอพยานอยู่ด้วยกันกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งคนนั้นคือมินาโตะ มินาโตะเนี่ยมาเจอศพของฮิโซกะร่วมกัน โดยคดีนี้มีนักสืบหนึ่งคนเก่งมากนั่นคือ พี่เกโท พี่เกโทก็คือมาสืบว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นฮิโซกะตายได้ยังไง เอ๊ะ เฮ้ยยังไง โดยผู้ช่วยของพี่นักสืบคนนั้นก็คือ แจน มีปัญญาเหรอ อุ๊ย ขอโทษ ใครชอบแจนหรือเปล่า โดยผู้ต้องสงสัยคนแรกของเราก็คือ เคียวคุง หรือว่าหนูแปลงร่างไปฆ่าเขาอย่างนี้เหรอ เขาเป็นคนดีเขาไม่ทำหรอก อ้าวไบแอด <laughs> ผู้ต้องสงสัยคนที่สองล่ะ ของคดีฆาตกรรมนี้ โชโซ ดูเป็นไปได้มากๆ แต่ฉันว่าเขาไม่เป็น ผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายคนที่สามของคดีนี้ก็คือ รีวาย หนูไปฆ่าเขาทำไมล่ะคะ ไม่หรอกมั้ง แล้วจริงๆในคดีฆาตกรรมนี้มีคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่หนึ่งคนนั่นก็คือ แชง แชงเห็นว่า เฮ้ย คดีฆาตกรรมนี้ เห็นเลยฆาตกรคือใคร และสุดท้ายคนที่ฆาตกรรมฮิโซกะคือ กูตกใจนะ อามิน มึงคืออะไร มึงแปลงร่าง <laughs> มึงแปลงร่างเหยียบเลย โอเค คดีโซฟ